สวยดีวะ ก็ได้อยู่มั้ง โคตรไม่ดีโคตรไม่โอเคเลยอ่ะ เฮ้ย ไป นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ไม่ อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า จะได้ดูเป็นแบบนี้ด้วย ก็ดูดี ก็ดี ด้านบนเราจะเอาเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเกิดว่ามันลืมอะไรไปก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่เครื่องเล่นเพลงสุดคลาสสิก แล้วเราก็มี ตู้เพลงสุดคลาสสิก ขายด้วยนะครับ จริงๆก็ควรจะชิดไปเลย ใช่ อันนี้เป็นเหมือนแบบพวกอุปกรณ์ที่เขามาตั้งโชว์แบบ นี่นะ แบบมาถึงก็เจอเลย แบบ เรียกว่าไงดี อุปกรณ์หลอกล่อ ล้อหลอก อันนี้ก็เป็น ที่สำหรับขาย เรียกว่าไงดี ของที่พิเศษเนาะ ฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์เราก็มีขายนะจ๊ะ ดีดีว่า <laughs> ศูนย์รวมไอเทมระดับพระกาฬ แอปเปิลทองอะ ทองคำอะ ว้าว ที่นี่เขาขายทุกอย่างเลยนะเธอ สุดยอดไปเลย แอปเปิลทองคำ อันนี้รูปอะไรวะ ชาดิดาดิดัน ชาดิดาดิดัน ดิดาดิดา ดิดาดิดัน เครื่องพิมพ์ดีด ยุคเก่าเก่า อุปกรณ์ วิ่งนี้ใหญ่เกินไม่ได้ ไข่มุก สร้อยไข่มุก วิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ในกรอบอะสิ ลูกโลกทั้งใบ ข้อจำกัดมันเหมือนกำลังทำพิพิธภัณฑ์อยู่เลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไปคราวหน้าเราไปทำพิพิธภัณฑ์กันดีกว่า วันนี้คงได้แค่นี้แหละ เพราะว่า มันกินเวลามาเยอะแล้วอะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ใช่ เรายังไม่ได้อันนี้เลย เรายังไม่ได้ทำตู้โชว์เลย ตู้โจ ตู้โจ โอ้ย ไฟก็สวยดีนะ แต่ไว้คราวหน้าละกัน อ๋อ รู้แล้ว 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 เอาย้ายตู้เพลงมาตรงนี้ ไว้ตรงมุมเลย ไว้ตรงมุมแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นโต๊ะขนาดเล็ก โต๊ะขนาดเล็ก เอาไว้ตรงนี้ 2ตัว แล้วก็ ตรงนี้เป็นของสำหรับโชว์เนาะ ขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเป็นอย่างแรกเลย ของสำหรับโชว์ สนใจก็ซื้อไม่สนใจก็ช่างมัน ตู้อาหาร เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องครัว เครื่องครัว โอเค เราเอาเครื่องครัวมาลงก่อนแล้วกัน ตู้เย็นระดับ อีปิก ตู้เย็นระดับมืออาชีพ ตู้เย็น ไฮเทคโนโลยี ตู้เย็นแบบถูก ถูกเหมือนกัน สีแดง โอเค ต่อไปเป็นพวกอ่างล้างมือ สิ่งที่เราจะทำดังต่อไปนี้ก็คือการวาง วาง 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 แล้วก็เอาอ่างมา อ่างก็วาง วาง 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 เอาเป็นสีทองแล้วกัน โอเค แล้วก็เตาไง เตา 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 เตาเป็นสีขาวแล้วกัน เบสิก เตาสีดำ เครื่องครัวไม่ต้อง เตาแบบหน้าแบน เตาย้อนยุค แล้วก็เตาสีแดง โอเค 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 ใช่จะลืมถังขยะไปได้ไง สุดยอดถังขยะแห่งปี ไว้ตรงไหนเดีย ขอโปรโมทถังขยะหน่อยแล้วกัน ขอย้ำว่าตอนนี้เรารีบแล้ว แต่ว่า มันก็ยังใช้เวลาอยู่ดีอ่ะ <laughs> มันก็ยังใช้เวลาอยู่ดี อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้ สวยดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน มันก็ยังใช้เวลาอยู่ดีอะ เพราะงั้น กัมบะเต ตัวเกียรติไปเกียรติประสาทไม่ต้องใช้หรอก พยายามเข้าตัวฉัน นายทำได้ นายยังไหว นายยังสู้ต่อไป อุปกรณ์ล้างจาน อุปกรณ์ล้างจาน อันนี้ สี ดำ เออว่ายังมีพวกนี้ด้วยดีว่า อ๋อนี่ดีดีดีวางไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ เครื่องชงกาแฟรุ่น Exclusive ไอ้วางไม่ได้ มันหลอกลวง ไอ้เวรเลย ขอโต๊ะที่มันอันนี้หน่อย นี่เลยกัน โอเค น่าจะวางได้ละ ไอ้วางไม่ได้เหมือนกันเหรอ นี่ก็คงไม่มีทางเลือก คงต้องใช้อันนี้ไปละ เป็นบาร์เลย เครื่องชงกาแฟรุ่น 2000 ให้วันของคุณ เราเป็นคนช่วยสิ ถูกลงมาบ้าง มีถูกกว่านี้ไหมครับ นี่เลย แล้วก็ตู้ขายอาหาร ตรงนี้ดีกว่า โอเค โอ้ เสร็จแล้ว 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 สำหรับ ด้านหน้านะ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลัง ก็เหลือแค่ ทีวี เออ ใช่ใช่ทีวีลืมไป เออ วันนี้ไม่มีคอม มีอะไรเลยนี่หว่า แย่แล้ว แย่แล้ว เอาตั้งโต๊ะก่อนแล้วกัน ไม่ได้ด้วย วางไม่ได้ โอ้โห แล้วก็จะได้ เซ็งเลย เซ็งเลยอ่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ ขอเพิ่มโต๊ะอันนี้เข้าไปด้วย โต๊ะคอมเข้าไปด้วยแล้วกัน เกมมิ่งเกียร์ ชุดโต๊ะ เขาเรียกว่าแผนชั่วร้าย เนี่ยเขาเรียกว่าแผนชั่วไง เราไม่จำเป็นต้อง เล่นไปจนถึงระดับเราแค่สร้างพื้นที่ที่มันสามารถ ซื้อของพวกนี้ได้ก็พอแล้วนะ จะบอกให้สิบอกให้ คอมพิวเตอร์ระดับ extreme คอมพิวเตอร์ระดับ gaming gear โน้ตบุ๊กใช่ปกติเราไม่สามารถซื้อโน้ตบุ๊กได้ตอนที่เราเริ่มเกมนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราจะได้ คอมพวกนี้มาแบบสบายบรื๋ สบายบรื๋ <laughs> รวมถึงเก้าอี้ด้วย เก้าอี้ ใช่ไหมเวลาเราแบบไปเดินห้างแล้วเราแบบเอ้ยเก้าอี้นี่สวยจังเลย เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับเงี้ย เออมันก็เหมือนกันนั่นแหละ คล้ายๆกัน เก้าอี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เอ้ยใครมาเล่นเก้าอี้เนี่ยย้ายเก้าอี้มัวซั่วไปหมด <laughs> เออพอเล่น อย่างนี้ไปมันเริ่มติ๊งตองเข้าไปทุกทีแล้วกูเนี่ย พัฒนาการย้อนกลับ <laughs> เครื่องเกม นี่ก็เครื่องเกม เรามีหลากสีให้คุณเลือก แล้วแต่จะเลือกเลย อยากจะได้แบบไหน ขาย อันนี้ทีวีอะไร จอใหญ่ ว้าว โอเค แล้วก็ทีวีแบบตั้งพื้น ตั้งโต๊ะ Red Red Cat Red Red อันนี้คืออะไรระบบปฏิบัติการเลยเลยเลยไม่ได้ใช้ นี่ว่านี่กล้องเออว่ากล้องไม่ใช่เราควรจะเอากล้องมาใส่อย่างนี้ดีกว่า ใส่กล้อง มันมีกล้องตัวใหญ่อีกตัว กล้องเกมนี้เยอะนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ รุ่นสีขาว กล้องขนาดใหญ่ เออแปลถูกครบสีเลยวะ เออมันมีขนาดเล็กนี่หว่ามันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเท่านั้น สบายดีสบายบรือ สบายบรือ ไม่มีปัญหาในการวางกล้อง เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า เออมันต้องเรียงของหน่อย เถอะ มันต้องเรียงมีการเรียงจัดวางสิ่งของหน่อยไม่งั้นจะขายได้ยังไง เออไม่งั้นจะขายออกได้ยังไง เออ นี่แหละเราเล่นเกมไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ ดูไว้ดูไว้ เราก็จะเริ่มพูดกับตัวเอง <laughs> ก็จะเกิดปรากฏการณ์เริ่มพูดกับตัวเองละ แล้วยิ่งมาแคสเกมแบบนี้ด้วย เราก็จะยิ่งพูดกับตัวเองหนักเข้าไปเรื่อยๆเลย แล้วอีกไม่นานก็จะกลายเป็นบ้าไป อุ๊ย นี่น่ารักจังเลย อันนี้น่ารักจังเลย ตัวอะไรเอ่ย เจ้าตัวน้อย น่ารักจังเลย <laughs> อู้ยมีของเล่นด้วย ของเล่น เย่เย่ สุดยอดไปเลย อันนี้อุปกรณ์ตกแต่ง สวย ผมก็เลยว่ามันสวย ไว้ไหนดี ข้างล่างก็ดีนะ แต่ไม่มีที่ไว้อะสิ นี่กัน ผลงานศิลปะ ขายผู้กันครับ ขายผู้กัน ขายผู้กันครับ ขายผู้กัน ผู้กันอันน้อยๆ ซีดี ขายซีดี ซีด้วย ขายแชมเปญ ไม่ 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 ตำราเก่าแก่ใช้หนังควายธนูในการทำมันขึ้นมา โอ้ย นี่สวย ไม่ไหนดี The Notebook The Notebook ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง มันไม่มีประโยชน์หรอก แต่มันต้องมีอ่ะ <laughs> ของมันต้องมีว่ะ ถึงมันจะไม่มีประโยชน์หรอก แต่ของมันต้องมีจริงๆอ่ะ ห้างสรรพสินค้า ถ้ามันไม่มีของที่แบบหาได้ทั่วไป มันก็ไม่ใช่ ใช่ไหม มันก็ใช่เรื่องหรือเปล่า ป้ายชื่อตั้งโต๊ะ ขโมยมา ข้อความบนสติกเกอร์ที่แปะไว้ข้างใต้ ป้ายชื่อนี้ ป้ายนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท ใช้ในกิจการเท่านั้น ห้ามแกะออก เราก็มีขาย <laughs> เราก็มีขาย หรือแม้แต่เค้กผลไม้วันสำคัญ เราก็มีขาย ไอ้เหี้ย ขนมปังแม้แต่ขนมปังแสนอร่อย เราก็มีขาย เอาละเรากูเริ่มจะบ้าละ เริ่มจะเป็นบ้าละเรามีอัลปาก้าขายด้วย เพราะอัลปาก้าเราน่ารัก อัลปาก้าน่ารัก อัลปาก้าน่ารัก ขายตุ๊กตาด้วยก็จะไหนตุ๊กตาตุ๊กตา เรียกว่าของเล่นไง ใช่ไหมมันจะมีแบบตุ๊กตาที่มันเป็นหมีใช่ไหม ที่มันจะมีครึ่งซีกอะไรแบบนั้นอะ นี่คืออะไรอะเค้กดีมีสไตล์ ช่อง โอ้ย เค้กดีมีสไตล์สีทองไปนี่เลยนะ อะไรไม่รู้ เราแค่ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันเหลือแค่ยัดเข้าไปให้เต็มเต็มอะ ยัดมันให้เต็มแค่นั้นเอง ถ้วยรางวัล จรวด ใส่ไม่ได้ใหญ่เกิน นี่ก็เหลือแค่ยัดให้มันเต็มแค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ บลูพิน ของตกแต่งบ้านชิ้นสุดท้ายเราเอาเป็นอะไรดีอ่ะ ชิ้นสุดท้ายที่อยู่บนยอดอ่ะมันต้องเป็นของเล็กๆสวยๆ โอ้อัปปาก้ายักษ์ อัปปาก้ายักษ์ อัปปาก้ายักษ์ รู้ละไว้ไหน ไปเลย ว้าว ไม่ได้ไม่ได้ไว้เฉยๆไม่ได้มันต้อง ว้าว เพราะมันต้องว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวไม่สวยเลยอะ <laughs> ไม่สวยเลย สีฟ้าตัดกับสีแดง ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาจากกาแล็กซี่เลย ก็ สูงสุดสู่สามัญ ไม่ work ไม่ work เลยอะไม่มีอันไหน work เลย <laughs> เล็กจังวะ มันเล็กจังวะ อ่ะนี่ก็ได้ ว้าวอันนี้ก็ได้โอเค นี่แหละมันที่รองเปียกเฉยๆอ่ะ อันนี้เราก็ โอ้ ก็ดูเป็นห้างขึ้นมา ก็ดูเป็นห้างขึ้นมาแล้วนะ ทุกคนคิดว่าไงสุด เดี๋ยวนะ นี่มันเครื่องเล่นเกม ท่าน ควรจะเอามันไว้ตรงไหนดี มันควรจะมีขายนะนี่แผนกเกม มันคือสิ่งที่ควรจะมีขาย เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่เครื่องปั่นแห้งความแรงสูง แล้วก็เจ้าสิ่งนี้ ด้วย มันคือสิ่งที่ควรจะมีขายใน ห้างแต่ฉันมัวแต่ไปขายอะไร มัวแต่ไป วางอุปกรณ์หาเหวอะไรก็ไม่รู้ นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรมี โอ้พระเจ้าฉันทำอะไรของฉันเนี่ย เรามีตู้ปลาด้วยนะฮัลโหล เรามีตู้ปลาด้วยนะ ตู้ปลาแล้วเรามีเครื่องเป่าฟองสบู่ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเหมือนกัญชาที่แบบ แต่ว่ามันคือ อุปกรณ์สันทนาการ ว้าว <laughs> ว้าว เอาล่ะทุกคนฉันคิดว่าตอนนี้ห้างเราน่าจะ สมบูรณ์ละ พอละ ตรงนี้อาจจะโล่งไปหน่อยแต่ว่ามันก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ฉันว่าตรงนี้มันควรจะเอาอะไรมาโชว์หน่อยนะ พวกเธอคิดว่ายังไงแล้วฉันควรจะใส่อะไรลงไปตรงกลางนั่นดีรถไหม ว้าว ฉันควรจะใส่รถลงไปนะ เยี่ยมเลย ว้าว ว้าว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  โอ้ เยี่ยม แขกผู้มีเกียรติเชิญ ว้าว <laughs> ว้าว โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่แหละโชว์รูม ขอปรับไฟด้านหน้าออกหน่อย แล้วก็ อ๋อ นี่ไงนี่อะไรตรงนี้ แล้วก็ขอเพิ่มเป็นสปอตไลท์ โอ้ไม่ เลย แต่ชิง ยอด นี่แหละ นี่แหละเยี่ยม เยี่ยมไปเลย พอเมื่อมีไฟ ไฟ ไฟ ไฟมันเจิดจ้า สานอุรา สานอุรา อุรา อุรา อุตัง โอเค ประมาณนี้แล้วกันพอละ พอแล้ว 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 วันนี้พอแค่นี้แหละ เราจะเพิ่มอันนี้เข้าไปด้วย วิญญาณ ไม่ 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 เอาเน็ตแรง ที่นี่เน็ตแรง เสื้อผ้าไม่จำเป็น ไม่ใช่ โซเชียลแวะเวียน จัดงานเลี้ยง แสงอรุณ เยี่ยม ตั้งชื่อห้างว่า The Black Gold The Black Gold Store The Black Gold อะไรก็ได้ The Black Gold โอเค เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมาก เราเสร็จแล้ว เราสร้างห้างสรรพสินค้าของเราแล้ว คลิปหน้า รอบหน้าเอาเป็น เดี๋ยวเราจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ โอเค เขาเรียกว่า ร้านอาหาร ใช่ ร้านอาหาร รอบหน้าเราจะทำร้านอาหารกัน เพราะงั้นวันนี้ก็ บายบาย เจอกันนะจ๊ะ คลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าอาจจะเป็นในเรื่องหลักก่อน เราหาเงินก่อนเนี่ย หาเงิน แล้วเราค่อยไปทำร้านอาหารอีกทีนึงตอนเราเริ่มมีเงินแล้วไง โอเค วันนี้ก็บายบาย เจอกันคลิปหน้า ซี แต่ไม่อยู่นะจ๊ะ